การเติบโตที่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ บางธุรกิจโต สิบ ปียังเหมือนเดิม แต่บางธุรกิจโต หนึ่ง ปีกลายเป็นตำนาน นั่นไม่ใช่เรื่องของโชค แต่มันคือระบบการขยายที่ถูกฝึกและเข้าใจ วันนี้เราจะพูดถึงเทคนิคขยายธุรกิจให้เติบโตแบบก้าวกระโดด ด้วยหลักคิดที่ผสมผสานระหว่างจิตวิทยาองค์กร บวกวิทยาศาสตร์ของระบบเติบโต หนึ่ง Growth Mindset versus Fixed Operation ธุรกิจส่วนใหญ่ไม่โต เพราะเจ้าของหยุดคิด พวกเขายังใช้วิธีเดิมในโลกที่เปลี่ยนไปทุกวัน คนที่โตแบบก้าวกระโดดไม่ได้ทำมากกว่า แต่คิดแบบระบบที่โตได้เอง เขาเข้าใจว่าการขยายไม่ใช่เพิ่มงาน แต่มันคือการลดขั้นตอนที่ไม่จำเป็น สอง แทนที่จะถามว่าจะโตได้ยังไง ให้ถามว่าอะไรที่ทำให้ช้าลง เพราะธุรกิจไม่ได้ติดอยู่ที่โอกาสข้างหน้า แต่มันติดที่แรงเสียดทานภายใน ทุกองค์กรมีแรงต้าน ความกลัวการเปลี่ยนแปลง การสื่อสารที่ช้า ระบบที่ซ้ำซ้อน คนที่โตไวจะมองสิ่งเหล่านี้เป็นจุดคอขวด แล้วค่อยๆ แก้ทีละจุด สาม กฎ สิบคูณ X thinking คิดแบบ สิบ เท่า ไม่ใช่ สิบเปอร์เซ็นต์ผู้ประกอบการธรรมดาคิดว่าจะเพิ่มยอดขายอีกนิดได้ยังไง แต่ผู้ประกอบการระดับโลกถามว่าจะทำยังไงให้ธุรกิจโต สิบ เท่า โดยไม่เพิ่มต้นทุน นี่คือหลักคิดของ Google Tesla และ Amazon ที่ใช้กฎ สิบคูณ X Thinking การใช้ความคิดสร้างระบบแทนการใช้แรง สี่ จากเจ้าของสู่ผู้ออกแบบระบบ การขยายไม่เกิดจากการจ้างเพิ่ม แต่มันเกิดจากการสร้างระบบที่แทนคนได้ เมื่อไรที่คุณยังต้องควบคุมทุกอย่างเอง เมื่อนั้นธุรกิจของคุณยังโตไม่ได้ ผู้นำที่แท้จริง คือคนที่สร้างคนให้โตเร็วกว่าตัวเอง ห้า Data Thinking ใช้ข้อมูลแทนความรู้สึก คนทั่วไปใช้สัญชาตญาณ แต่ธุรกิจที่เติบโตใช้ข้อมูลเชิงพฤติกรรม เพราะสมองมนุษย์หลอกตัวเองได้ แต่ตัวเลขไม่เคยโกหก ทุกการตัดสินใจที่มีข้อมูลรองรับ จะลดความเสี่ยงได้กว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หก สร้างโมเดลธุรกิจที่ขยายตัวเองได้ ถ้าธุรกิจของคุณต้องใช้เวลาเท่ากันเพื่อขยาย นั่นไม่ใช่การเติบโต แต่มันคือการทำซ้ำ ระบบที่โตได้จริงต้องมีสิ่งที่เรียกว่า leverage point เช่น เทคโนโลยี ทีมอิสระ หรือแพลตฟอร์มออนไลน์ ยิ่งคุณใช้ระบบขยายมากเท่าไหร่ พลังของคุณจะถูกคูณขึ้นแบบทวีคูณ เจ็ด ทีมคือคันโยกแห่งการเติบโต ทีมที่ดีคือเครื่องจักรชีวภาพที่ทรงพลังที่สุด เจ้าของที่ฉลาดจะสร้างวัฒนธรรมการเติบโต ไม่ใช่แค่จ้างคนมาทำงาน เพราะเมื่อทุกคนเติบโตพร้อมกัน ธุรกิจจะขยายตัวด้วยพลังของจิตวิทยากลุ่ม Collective Growth Mindset แปด การสื่อสารคือระบบประสาทของธุรกิจ เหมือนสมองที่ต้องใช้เส้นประสาทสื่อสารให้ไว ธุรกิจก็ต้องมีการสื่อสารที่เร็วและแม่น ทุกคำที่พูดผิด ทุกข้อมูลที่ส่งช้า คือการสูญเสียพลังเติบโต ธุรกิจระดับโลกจึงลงทุนในความเข้าใจร่วมก่อน ลงทุนในเครื่องมือ เก้า นวัตกรรมเกิดจากการตั้งคำถามใหม่ ธุรกิจที่เติบโตเร็วไม่ได้เก่งกว่า แต่เขากล้าถามคำถามที่ไม่มีใครกล้าถาม เพราะคำถามใหม่เท่ากับวิธีคิดใหม่ และวิธีคิดใหม่เท่ากับโอกาสใหม่ ถ้าคุณอยากโตเร็ว เริ่มจากถามว่า สิ่งที่เราทำอยู่ตอนนี้ยังจำเป็นจริงไหม สิบ สรุป การเติบโตไม่ใช่เรื่องของโชค แต่คือวิทยาศาสตร์ของความเข้าใจ ทุกธุรกิจมีศักยภาพจะโตแบบก้าวกระโดด แต่ไม่ใช่ทุกคนที่เข้าใจแรงผลักดันทางจิตวิทยา และระบบที่เสริมกัน การขยายธุรกิจไม่ใช่แค่เพิ่มรายได้ แต่มันคือการขยายสมองขององค์กรให้คิดเป็นระบบเดียวกัน ขอบคุณที่ฟังจนจบ เพราะในขณะนี้สมองของคุณกำลังสร้างวงจรใหม่ของการเติบโตอยู่จริง ๆ วิทยาศาสตร์บอกว่า เมื่อเราเข้าใจระบบ เราจะเริ่มเห็นทางลัด และเมื่อเราเห็นทางลัด เราจะเริ่มสร้างมันขึ้นด้วยตัวเอง ธุรกิจที่ยิ่งใหญ่ไม่ได้เกิดจากโชค แต่มันเกิดจากสมองที่ไม่ยอมหยุดเรียนรู้ ขอให้คุณเชื่อในพลังของการเติบโต เชื่อในสมองของคุณ และจงจำไว้ว่า ทุกครั้งที่คุณคิดแบบใหม่ โลกของคุณกำลังขยายอยู่ในเงียบๆ นั่นแหละ คือฟิสิกส์ของความสำเร็จ